สวัสดีค่ะ นางสาวบุญญพรทับแก้วค่ะ นักจิตวิทยาปฏิบัติการค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเอกรินทร์ชื่นบานเย็นครับ นักสังคมสงเคราะห์ปฏิบัติการครับ
วันนี้จะมานำเสนอ KM ในหัวข้อบ้านพิชิตใจชวนเลิกยาด้วยความสุขค่ะ รูปแบบการบำบัดผู้ป่วยของบ้านพิชิตใจนะคะ เราใช้โปรแกรม Lifestyle Program นะคะ หรือว่าโปรแกรมแบบแผนชีวิต 28 วัน โดยได้ถูกพัฒนาขึ้นโดยอาศัยโครงร่างของ 28 Day Program หรือ Minnesota Model โดยยังคงโปรแกรมหลัก 12 ขั้นตอน และได้มีการนำหลักจิตวิทยาที่สำคัญมาใช้ได้แก่ การสัมภาษณ์เพื่อเสริมสร้างแรงจูงใจ และ Cognitive Behavioral Therapy เข้ามาผสมผสานเพื่อทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการบำบัดค่ะ นอกจากนั้นแล้วเรายังได้ดูแลผู้ป่วยแบบ Treatment Plan และดูแลต่อเนื่องแบบ Continuum Care ค่ะ ประเภทของกลุ่มบำบัดนะคะ ได้แก่ Health and Psychological Education ซึ่งเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับโรคสมองที่ติดสารเสพติดค่ะ 2. กลุ่มหลักการ 12 ขั้นตอน 3. กลุ่ม CBT 4. กลุ่ม Family Education นะคะ เป็นการให้ความรู้เรื่องโรคติดสารเสพติดแก่ครอบครัวของผู้ป่วยค่ะ กิจกรรมกลุ่ม Health and Psychological Education ได้แก่ กลุ่มบำบัดเพื่อเสริมสร้างแรงจูงใจ กลุ่มฝึกทักษะเลิกยาระยะเริ่มต้น กลุ่มป้องกันการกลับไปติดซ้ำ กลุ่มครอบครัวศึกษา กลุ่มสุขศึกษา และกลุ่มสุขภาพจิตศึกษาค่ะ นี่เป็นตัวอย่างกิจกรรมกลุ่มของบ้านพิชิตใจนะคะ ต่อไปกลุ่มหลักการ 12 ขั้นตอนค่ะ โดยทำกลุ่มร่วมกันระหว่างคนไข้ที่จบโปรแกรมไปแล้วกับคนไข้ที่ยังอยู่ในโปรแกรมค่ะ อันนี้เป็นกลุ่ม Family Education นะคะ ต่อไปประเภทของทีมงานบำบัดนะคะ การบำบัดโดยทีมงานต่างๆเนี่ยเป็นกิจกรรมในโปรแกรมฟื้นฟูด้วยนะคะ ประกอบด้วยทีมงานบ้าน ทีมงานครัว ทีมงานเกษตร และทีมงานซักรีดเป็นต้นนะคะ เพื่อให้สมาชิกมีประสบการณ์ในการทำงาน และสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ โดยไม่พึ่งพาผู้อื่นและพึ่งพายาเสพติดค่ะ นอกจากนั้นแล้วเรายังมีการให้คำปรึกษาได้แก่ Individual Counseling Group Counseling และ Family Counseling ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างของกลุ่มทีมงานบำบัดค่ะ
ต่อไปนะครับจะเป็นประเภทของกลุ่มกิจกรรมบำบัดซึ่งประกอบไปด้วยกิจกรรมกลุ่มประชุมเช้าเป็นกลุ่มเริ่มต้นกิจกรรมวันใหม่เพื่อให้มีความรู้สึกอยู่ร่วมกันห่วงใยกันฝึกกล้าแสดงออกและยอมรับความเป็นจริงกิจกรรมกลุ่มประชุมเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเพื่อร่วมรับรู้ความเคลื่อนไหวความเป็นไปของผลการฟื้นฟูสมาชิกในแต่ละวันกิจกรรมการประชุมทีมงานเป็นการประชุมของสมาชิกทีมงานต่างๆวางแผนการทำงานแล้วก็แก้ไขปัญหากิจกรรมกลุ่มนันทนาการเช่นดนตรีกีฬากิจกรรมกลุ่มครอบครัวกิจกรรมกลุ่มฝึกอาชีพ ต่อไปจะเป็นภาพประกอบนะครับกิจกรรมกลุ่มประชุมเช้า กิจกรรมกลุ่มครอบครัว กิจกรรมกลุ่มฝึกอาชีพ กิจกรรมกลุ่มนันทนาการด้านกีฬา กิจกรรมกลุ่มนันทนาการด้านดนตรี สำหรับการติดตามผลนะครับเป็นกระบวนการขั้นสุดท้ายของการบำบัดรักษาแล้วก็ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้สมาชิกนะครับผมโดยมีวัตถุประสงค์หลักคือประเมินผลการบำบัดรักษาแล้วก็ส่งผู้ป่วยกลับคืนสู่สังคมได้อย่างมีคุณภาพแล้วก็เป็นการประเมินคุณภาพชีวิตด้วยการติดตามผลเนี่ยจะประกอบด้วยทั้งหมด7ครั้งเป็นระยะเวลาอย่างน้อย1ปี วิธีการดำเนินงานมีทั้งการติดตามทางตรงและทางอ้อมทางตรงจะเป็นการนัดผู้ป่วยมาพบที่สถานฟื้นฟู ทางอ้อมก็จะมีการโทรศัพท์ แล้วก็การติดตามทางสื่อโซเชียลเช่น Facebook และ LINE ช่องทางการติดต่อนะครับผมจะมีเบอร์โทรติดต่อภายในเพจ Facebook LINE Official
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ในเรื่องของที่เรามาพูดคุยกันเนาะบ้านพิชิตใจชวนเลิกยาด้วยความสุขนะคะก็คิดว่าคงจะทำให้ทุกท่านนะคะได้รู้จักข้อมูลของบ้านพิชิตใจพอสมควรนะคะเนาะก็ช่องทางติดต่อเรามีแล้วนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับผม